ต้นรุทรักษะและอำนวยพรให้แก่มนุษย์ที่ได้นำเมล็ดรุทรักษะไปประดับหรือสวมใส่ด้วยความเคารพรักและสวดบูชาอยู่เป็นนิจ คุณสมบัติของเม็ดรุทรักษะหรือน้ำตาพระศิวะถือเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องรางมหานิยมที่เข้มขลังขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากชีวิตเรียกสิ่งมหามงคลให้เข้ามาสู่ชีวิตนำไปร้อยใส่สร้อยคอหรือสร้อยข้อมือหรือใส่สร้อยประคำสวดมนต์สวมใส่เมล็ดน้ำตาพระศิวะกันได้ทุกเพศทุกวัย พระยมราชได้มีบัญชาต่อบริวารทูตของพระองค์ว่า มนุษย์ผู้ใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะแม้เพียงเมล็ดเดียวไว้บนศีรษะแล้วมีการเขียนตรีปุณธรไว้บนหน้าผากและมีการท่องสวดมนต์5พยางค์แล้วจะต้องทำความเคารพต่อเขาทันที เขาเหล่านี้เป็นบริวารแห่งพระศิวะเทพไม่จับกุมหรือทรมานแต่อย่างใดตราบนานเท่านานที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะมนุษย์ผู้นั้นจะมีจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่โปรดปรานแห่งเทพเจ้าทั้ง5พระองค์และเป็นที่ชอบพอรักใคร่ของเทพทั้งมวลด้วย บุคคลใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะจะเป็นที่เมตตาของพระศิวะเทพชีวิตจะบังเกิดความผาสุกร่ำรวยเป็นอิสระจากบาปทั้งปวง และคนผู้ได้สวดมนต์5พยางค์ด้วยแล้วนับว่าได้ปฏิบัติอย่างเสร็จสมบูรณ์แห่งโยคะและนับว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง แต่วันนี้ข่าวดีสำหรับญาติธรรมแฟนคลับของรายการ Tarot on TV ของดร.ไมล์สามารถติดต่อขอบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้แล้ว เมล็ดน้ำตาพระศิวะของแท้จากประเทศอินเดียอาจารย์ดร.ไมล์ท่านได้นำน้ำตาพระศิวะจากประเทศอินเดีย ไปประกอบพิธีกรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียและพร้อมนำกลับมาให้กับญาติธรรมแฟนๆรายการได้เช่าบูชากันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบูชาเพียงเมล็ดละ 99 บาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วของแท้จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.ไมล์เท่านั้นสนใจบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดน้ำตาพระศิวะโทร 083 000 0833
Kanan चतुरानन पंचानन राजे। हंसासन गरुड़ासन वृषवाहन।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा।
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, सोंदिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
โอมนมชีวะนมัสกา สวัสดีนะครับ บรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมรายการ As Seen on Tarot TV เป็นประจำทางหน้าจอทีวีนะครับ อยู่กับกูรู Tarot มันตราหนึ่งเดียวในประเทศไทยกับดร.ไมล์ตัวจริงเสียงจริง ราชายิปซีบำบัด สัมผัสญาณจิตขั้นสูงหนึ่งเดียวของเมืองไทย ติดตามกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 7 วัน 7 คืนทางหน้าปัด คลื่นของคุณที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีนะครับในความถี่ก็คือ TCC TV พูดได้เรากระจายภาพและเสียงผ่านดาวเทียมไปทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับภายใต้ระบบสัญญาณไม่ว่าจะเป็น KU Band นะครับผู้ชมกว่า 15 ล้านคนที่นั่งอยู่หน้าจอทีวีและได้ชมรายการของ TCC ตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะรายการในรอบดึก เป็นรายการที่ปิดท้ายในค่ำคืนและต้อนรับเช้าตรู่ของวันใหม่ก็คือตี 1ถึงตี 3เวลาดีๆที่นี่เราติดตามชมนะครับรายการ Tarot TV เป็นประจำเรื่องของการรับรู้ชีวิตในแง่มุมต่างๆรู้เท่าทันชีวิตพิชิตความเฮงแล้วก็มีหลายครั้งที่เราทักทายแล้วก็บอกคุณว่ากำลังใจนั้นสามารถสร้างกำลังกายได้ เรื่องของใจนั้นมีพลังมากมายนะครับเคยได้ยินไหมครับคำว่าปลุกพลังชีวิตพิชิตความเฮงปลุกพลังใจต้านภัยโรคร้าย เขาบอกทุกครั้งที่ร่างกายเราสภาพจิตใจย่ำแย่สุขภาพกายก็จะย่ำแย่ตาม นะครับก็ถึงได้บอกว่ารักษากายรักษาจิต รักษาจิตให้ดีกายก็แข็งแรง หลายครั้งที่เราเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนั่นเป็นเพราะว่าพลังใจเราหมดลง มันที่จะเตือนตัวเองเสมอว่าต้องสร้างและปลูกฝังกำลังใจให้กับตัวตนของตัวเองนะครับเมื่อเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วเราสามารถจะแบ่งปันกำลังใจนั้นให้กับคนรอบข้างให้กับสมาชิกในครอบครัวให้กับเพื่อนนะครับและบริวารของเราได้ถ้าใจเรายังไม่เข้มแข็งกายเราจะเข้มแข็งได้อย่างไรเพราะฉะนั้นทุกวันที่ท่านออกกำลังกายไม่พอนะครับท่านต้องออกกำลังใจด้วยรายการนี้เป็นรายการโทรทัศน์รายการสดที่หมั่นให้คุณออกกำลังใจผ่านทางหมายเลข 02 942 3319 เป็นประจำทุกเช้าของวันใหม่เราร่วมกันสแกนชีวิตการงานการเงินความรักและครอบครัวเป็นประจำนะครับกับรายการ Tarot TV ช่วงนี้นะครับขอไปที่ SMS สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามี SMS ค้างอยู่เมื่อคืนนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ยินดีต้อนรับคุณนพดล นะครับคุณนพดลเจียพันพงศ์ซึ่งเป็นสมาชิกแฟนคลับล่าสุดของดร.ไมล์ส่งข้อความมาเยอะนะครับหลายๆข้อความซ้ำๆกันนะครับคงจะกลัวว่าข้อความจะตกหล่นคุณนพดลดูรายการทุกคืนเลยทีเดียวนะครับก็ช่วงนี้ นะครับอยากจะบอกว่าขอประเดิมด้วยดวงของคุณนพดลกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นคุณนพดลฝากมาว่าวันที่ 21 กันยายน 2521 นะครับถามเรื่องการเงินความรักแล้วก็องค์เทพ นะครับตอนนี้คุณนพดลถ้าดูรายการดร.มาอยู่วันนี้คุณเป็นนะครับญาติธรรมรายแรกที่เปิดประเดิมด้วย SMS กันเลยทีเดียวนะครับ 1 2 3 4 5เอาละครับคุณนพดลตั้งสมาธิให้ดีนะครับ ไปดูซิว่าการเงิน นะครับการงานความรักคุณนพดลเป็นอย่างไรบ้างครับ คุณนพดลเน้นเรื่องของการเงินความรักนะครับและส่วนองค์เทพนั้นเดี๋ยวจะใช้ไพ่ยิปซีสำรับดูองค์เทพอีกหนึ่งสำรับนะครับ หน้าไพ่นั้นบ่งบอกว่า1คทาทอง1ม้าทองคำคุณนพดลครับจุดเด่นของคุณคือเป็นคนที่อดทนต่อสู้เป็นนักต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้